สวัสดีครับทุกคนครับ ผมพืชนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero กันนะครับ คลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ผมลงให้เพื่อนๆดูเนี่ย ก็จะเป็น top สิบ หุ้นในเซ็ตร้อยที่ผู้ถือหุ้นต่างชาติถือผ่าน เอ็น วี ดี อาร์ มีการเทขายออกมาสูงที่สุดนะครับ แต่ในคลิปนี้ครับ ผมจะเอา top สิบ หุ้นเซ็ตร้อยที่ผู้ถือหุ้นต่างชาติ ถือโดยตรงด้วยนะนะครับ มีการซื้อสูงสุด สิบ อันดับแรก ย้ำกันอีกทีนะครับว่านี่คือหุ้นในเซ็ตร้อยนะฮะ แล้วก็ต้องขอบอกอย่างนี้ครับ ต่างชาติก็จะมีการซื้อๆขายๆซื้อๆขายๆนะครับ อ่า ก็เหมือนกับรายย่อยในบ้านเรานั่นแหละนะครับ โดยที่เขาจะนับแบบ total เลยนะฮะว่าซื้อรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยเท่าไหร่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ โดยที่ตรงนี้เขาก็บอกว่าคำนวณมานะครับ ก็นับจากผู้ถือหุ้นหลัง หนึ่ง มิถุนายน หกสาม นะครับ เทียบกับปิดสมุดบัญชีต้นปีนะ ก็คือเทียบประมาณ หก เดือนนะครับ ว่าเอ้ยมันมีการเปลี่ยนแปลงของสัดส่วนผู้ถือหุ้นต่างชาติมากน้อยอย่างไรนะครับ แล้วก็ต้องขออันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะครับ หุ้นที่ต่างชาติเข้ามาถือเข้ามาซื้อเยอะๆเนี่ย มันไม่ได้เป็นตัวการันตีนะครับ ว่าหุ้นตัวนั้นโอ้มันหลังจากนี้มันจะต้องขึ้นเยอะอย่างแน่นอน คือต่างชาติมันก็พลาดได้มันก็มั่วได้นะครับนะแล้วมันไม่ใช่คนคนเดียวนะครับ มันคือทั้งหมดเลยนะที่เป็นต่างชาตินะครับที่เข้ามา เพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องมาเช็คกราฟกันดูอีกทีนึง โอเคไหมเดี๋ยวผมจะพาเช็คกราฟดูไปทีละตัวเลยนะครับ ดูจากตัวแรกนะครับ นั่นก็คือ บี ที เอส บี ที เอส เนี่ยเพิ่มมาประมาณ แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเพิ่มเยอะนะฮะ รวมเป็น ยี่สิบจุดเก้าสาม ก็เพิ่มประมาณเกือบเท่าตัวนะครับ เมื่อก่อนก็คงจะถือประมาณสัก สิบสามเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้กลายเป็น ยี่สิบจุดเก้า แล้วนะฮะ ที่เพิ่มขึ้นมาก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ล้านหุ้น มาดูกันนะครับ อย่างตัว บี ที เอส ตัวนี้เป็น Time Frame Day นะครับ ราคามีการทิ้งลงมาครับนะทิ้งลงมาแล้วก็มีการกลับตัวขึ้นไปนะครับ ถ้าเกิดเรามองเป็น ลูกคลื่นลูกใหญ่ๆนะฮะ ลูกคลื่นชุดนี้นะครับ ชุดใหญ่ๆเนี่ยก็จะเห็นว่ามันขึ้นพักนะฮะ ตัวนี้เป็นจังหวะพักชัดแล้วฮะ แต่ว่าการพักชุดนี้นะ เราก็ต้องดูว่า เอ๊ะ มันจบหรือยัง มันจะเป็น A B C หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นแค่ A ชุดทิ้งตัวลงมาชุดนี้จะเป็นแค่ A หรือเปล่านะ แล้วก็ดีดขึ้นไป ถ้าดีดขึ้นไปตรงนี้เป็น B นะฮะ ผมบอกได้เลยนะครับว่าชุด C ที่จะลาก <laughs> ลากลงมาเนี่ยมีโอกาสไปเจอนี่ก็ได้นะฮะ เจ็ดจุดเก้า นะครับ หรือต่ำกว่านะ อาจจะเจอ เจ็ดจุดเก้า หรือต่ำกว่า และทีนี้ ก็เป็นไปได้ครับที่มันจะ เอ บี ซี จบแล้ว ถ้า เอ บี ซี จบแล้วนะครับ ชุดนี้นะครับก็ไม่ควรที่จะพักในราคาที่มันต่ำกว่าตรงนี้ฮะ ต่ำกว่า เก้าจุดเก้า ครับ ห้ามต่ำกว่า เก้าจุดเก้า นะ ถ้าถ้าต่ำกว่า เก้าจุดเก้า นี่โอ้โหมีโอกาสหลุด หลุดไปไกลเลยนะครับ เพราะฉะนั้นทรงนี้นะฮะเนี่ย แนวรับตรงนี้สำคัญแล้วก็น่าติดตามนะครับ ถ้าไม่หลุดเนี่ยเฮนะฮะ ถ้าไม่หลุดเฮครับ เพราะว่ามีโอกาสขึ้นไป test ที่ประมาณ สิบเอ็ด บาทเป็นอย่างน้อยนะครับผม ตัวที่สองที่เข้ามาซื้อนะครับ นั่นก็คือ ที คิว เอ็ม โดยที่ตัว ที คิว เอ็ม เนี่ยเพิ่มมา สามจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ เพิ่มมาประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะนะครับ ถ้าถ้าเทียบจริงๆนะ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยมันก็ประมาณ เจ็ดแปด ใช่ไหมอ่า ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้กลายเป็น สิบจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เพิ่มมา เก้า ล้านกว่าหุ้น ดู ที คิว เอ็ม กันนะครับ ที คิว เอ็ม เนี่ยเป็นหุ้นที่สร้าง all time high มาก่อนหน้านี้ เห็นไหมฮะ แล้วตรงนี้ก็หมดชุดคลื่นแล้วล่ะครับ เนี่ยชุดนี้หมดแล้วนะฮะ ชุดก่อนหน้านี้ก็หมดพักเห็นไหม เห็นการพักไหมครับ แล้วกว่าที่จะกลับขึ้นไปได้เนี่ยกินระยะเวลาประมาณ สี่ เดือนเลยนะ เนี่ยทั้งหมดนี้นะครับ แล้วก็ชุดที่ขึ้นไปตรงนี้อีก แล้วก็การพักลงมา ถ้าเรานับจากยอดที่เขาขึ้นไปสุดตรงนี้นะฮะ ก็ประมาณเดือนเจ็ดนะฮะ เดือนแปด เดือนเก้า ผมว่าอาจจะพักตรงนี้สัก สามสี่ เดือนก็ได้นะครับ นะ สามสี่ เดือนตรงนี้เพิ่งจะเริ่มเดือนที่สาม เพราะฉะนั้นตรงนี้เรา wait and see ดูก่อนก็ได้นะครับ แนวรับก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ จนถึง หนึ่งร้อยสิบสาม บาท นะ เอาเลขกลมๆนี้แล้วกันนะฮะ ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ บวกลบนิดหน่อยนะครับ ถัดมาคือ บี บี แอล นะครับ โอ้โห บี บี แอล นี้ ก็มีการ โอ้เพิ่มเยอะนะฮะ นะ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ กลายเป็น ถือเป็น สิบเจ็ดจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า เพิ่มมา หกสิบ ล้านหุ้น หรือว่าเพราะว่าเขาราคาถูกหรือเปล่านะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู บี บี แอล กันนะครับ อ่า ตัว บี บี แอล นี้ก็เห็นเยอะ เห็นบ่อยนะครับ ตรงนี้ก็คือจังหวะพักตัวลงมานะครับ แล้วก็อาจจะเป็นการฟอร์มตัวนะครับ ปรับฐานตรงนี้เพื่อที่จะชูตต่อก็ได้นะครับ แต่ก็เน้นย้ำกันอีกทีหนึ่งนะครับ ราคาห้ามต่ำกว่า เก้าสิบแปดจุดห้า ช่วยกัน เฝ้าระวังด้วยนะครับ อ่า ต่ำกว่าเมื่อไหร่ก็สะกิดบอกกันด้วยนะ คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ ก็จะได้แบบช่วยกันติดตามนะ ถ้าเกิดหลุดนะครับ เก้าสิบแปด ตรงนี้ก็ อาจจะไปเจอสักเนี่ย แปดสิบ บาทกว่าๆ หรือไม่ก็ เก้าสิบ บาทนะครับ ถัดมาคือ อาร์ บี เอฟ นะครับ อาร์ บี เอฟ ตรงนี้โอ้เพิ่มมาเยอะมากเลยนะ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกลายเป็น สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแสดงว่าเฮ้ยเขาต้องเห็นอะไรหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับโอ้ตรงนี้สวยจริงๆครับนะครับ ตรงนี้สวยจริงๆแล้วก็ทำท่าที่จะทะลุขึ้นด้วยนะครับนะตรงนี้เป็นการเล่นในกรอบไซด์เวย์แคบๆครับประมาณ แปด บาทกว่าๆไปจนถึง สิบ บาทนะครับ โดยที่ถ้าเกิดรอบนี้นะครับเขาสามารถทำราคาสูงกว่า สิบ บาท ห้าสิบ ตังค์ได้นะครับ สิบ บาท ห้าสิบ นะ จุดนี้จะเป็นจุดในการกลับตัวขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงนี้น่าสนใจมากนะครับ ถัดมาครับคือ เอส จี พี นะครับ เอส จี พี เพิ่มไม่เยอะครับ หนึ่งจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เป็น ยี่สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มมา สามสิบ ล้านหุ้น เดี๋ยวไปดูกันครับ เอส จี พี อ่าทรงก็พักครับ ออกข้างไปเรื่อยครับ อย่างนี้ก็ wait and see อย่างเดียวนะครับ อันนี้ขอขอผ่านไปเลยแล้วกันนะครับ ทรงยังไม่น่าสนใจเท่าไหร่ ถัดมาคือ Major นะครับ ตอนนั้นมันขายออกมาใช่ไหม ขายผ่าน เอ็น วี ดี อาร์ นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดส่วนตัวนี่ซื้อว่างั้น อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะสำหรับหุ้น Major นะครับ Major นี้ทรงสวยครับ ก็อาอาจจะเจอแรงกระแทกนะครับ เมื่อราคาขึ้นไปโดนประมาณ สิบแปดบาทสามสิบ ตังค์นะฮะ ตรงนี้เป็นจุดเฝ้าระวัง แต่ถ้าผ่านได้สวยเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหุ้นประมาณแบบหุ้นสี่ดาวนะ ใครที่แบบติดตามรายการเล่นหุ้นตัวไหนดีนะ ผมจะชอบให้ให้คะแนนให้ดาวหุ้นนะฮะ เนี่ยมันจะเป็นทรงสวยมาก ถ้าเกิดทะลุ สิบแปดจุดสาม ได้นะครับ ถัดมาคือ อาร์ เอส เอา อาร์ เอส ก็ติดแล้วเนี่ย อาร์ เอส เพิ่มมา หนึ่งจุดสี่แปด ก็ถือว่าเพิ่มเยอะนะครับ เพราะว่ารวมแล้วได้ สามจุดหกสี่ นะครับเปอร์เซ็นต์เพิ่มมา สิบสี่ ล้านหุ้นนะครับ เดี๋ยวมาดู อาร์ เอส กัน อ่า สวยจริงๆครับ สวยมากครับ แล้วราคาก็น่าที่จะยังคงไปต่อนะครับ นะ ยังไม่หยุดกันง่ายๆนะครับ ก็โหไม่ไม่ต้องไปหาแนวต้านแล้วฮะ นี่มันก็ทะลุขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ทรงแบบสวยมาก เป็นหุ้นแบบประมาณ สี่ดาวได้เลยนะ นะครับ ถ้าปิดปิดแบบเต็มแท่งนะ หรือไม่ก็ปิดให้เห็นแท่งหน่อย มันจะกลายเป็นหุ้นสี่ดาวครึ่งนะ แบบสวยมากนะครับ ทรงเนี่ยลักษณะอย่างนี้นะฮะ ถัดมาคือ บี เจ ซี นะครับ บี เจ ซี ก็ซื้อน้อยครับ เพราะมันอันดับท้ายๆแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดู บี เจ ซี นะครับ บี เจ ซี นี้เป็น sideway down เลยนะครับ แต่ก็มีจุดที่น่าสนใจนะครับ จุดแนวรับตรงนี้นะ เพราะว่าเขารับแล้วก็เด้งรับแล้วก็เด้งนะครับ ที่ประมาณ สามสิบห้าจุดสี่ เพราะฉะนั้นเป็นแนวรับที่มีนัยยะสำคัญใช้ได้นะฮะ ใช้ได้เลย ตรงนี้น่าจะเป็นการพักแบบสามเหลี่ยมด้วยนะนะครับ เพราะว่าแนวต้านลดลงแนวรับเท่าเดิมนะครับ ก็รอดูนะฮะว่าหลุดสามเหลี่ยมจะเป็นอย่างไร หลุดสามเหลี่ยมนี้น่าจะแรงนะครับ ขึ้นก็ขึ้นแรง ลงก็ลงแรง อันนี้ต้องติดตามดูนะครับ แล้วก็ถัดมาคือ ซี บี จี นะครับ ซี บี จี ก็เพิ่มมานิดหน่อยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ซี บี จี ทรงสวยครับ ตรงนี้อยู่ในช่วงของการพัก ตรงที่เขาพักก่อนหน้านี้พักประมาณ สอง เดือนนะครับ ตรงนี้เขาพักมาได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้ว เดี๋ยวรอดูอีกสักเดือนหนึ่งนะครับ น่าจะพักเสร็จแล้วก็น่าจะเลือกแล้วว่าจะเอาอยัางไงนะฮะ จะทำ all time high อีกหรือเปล่านะครับ ก็ต้องรอลุ้นแล้วก็ติดตามดูสำหรับ ซี บี จี เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าจับตามองนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายคือ ซี พี เอฟ นะครับ เพิ่มมานิดหน่อยครับนะเพิ่มมานิดหน่อย ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ซี พี เอฟ ก็อย่างที่ว่านะฮะ ก็คือยังไม่หลุดแนวรับนะฮะ แนวรับของเราก็คือ อี เอ็ม เอ เส้น เก้าสิบ หรืออยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดบาทห้าสิบ ตังค์นะครับ แต่ถ้าหลุดนี้ตัวใครตัวมันเลยนะครับ <laughs> เพราะว่าหลุดก็จะลงเลยนะ จริงๆอย่างที่ผมบอกนะครับ ตรงนี้ถ้าเราดูตามทฤษฎีดาวเนี่ยเขาทำ new low แล้วนะฮะ ตรงเนี้ย นะครับเขาหลุด low ลงมาแล้ว ก็การหลุด low ลงมาในรอบนี้อาจจะเป็นการออกข้างไปเลยก็ได้ หรืออาจจะเป็นการทิ้งตัวลง <laughs> ทิ้งตัวลงก็ได้เช่นกันนะครับ อันนี้ก็เป็น สิบ หุ้นนะฮะ สิบ top สิบ หุ้นเซ็ตร้อยที่มีผู้ถือหุ้นต่างชาติ ซื้อสูงสุดนะครับ ก็เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็ในช่วงท้ายนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังวางแผนอยากจะจัดพอร์ตซื้อหุ้น แล้วก็ลงทุนในระยะยาวนะครับ ตอนนี้ทางช่อง Money Hero นะครับ เรามีคอร์สที่ชื่อว่าเม่าสู่นางพญานะครับ ในคอร์สนี้จะสอนพื้นฐานการลงทุนทั้งหมดนะครับ และก็พิเศษสุดๆเลยนะครับสำหรับนักเรียนที่เรียนจบคอร์สนี้นะครับ ผมจะช่วยจัดพอร์ตหุ้นระยะยาวให้ หนึ่ง ครั้งนะครับ ก็ต้องบอกว่าไอ้การจัดพอร์ตหุ้นระยะยาวเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องปรับกันบ่อยๆนะ ใช้ครั้งเดียวเนี่ยก็ถือกันไปยาวๆได้เลย แล้วก็ต้องบอกว่า เพื่อนๆแต่ละคนที่มีความต้องการที่แตกต่างกัน มีอุปนิสัยที่แตกต่างกันนะครับ พอร์ตหุ้นเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะฮะ เพราะฉะนั้นจะต้องจัดให้ตรงกับความต้องการของเรามากที่สุด ทั้งต้นทุนของเราแล้วก็ความต้องการของเราว่าอยู่ในแบบไหนนะครับ ก็จะจัดให้เป็นแบบนั้น ใครที่สนใจนะครับก็สามารถสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้นะครับ ที่ ไลน์ at money hero ที่ขึ้นไว้ตรงนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมจะต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ